จริงแท้ เออมันจะเดือดแต่ก่อน เราบอกวันนี้ได้จบสมองเจ้าของอะบอกหมอไม่ได้ทำหมอไม่ทำใหม่ผมที
หมอรอจริงนะแต่ว่า
จน
ใจหมออย่างหนึ่งอ่ะ
โมโห จนโมโหไอ้โอ้มึงถอยมา ไอ้มุมนั่นไหนโอ้กูเห็นไหมจริงไหมไปดำที่ไทยอ่ะ ไอ้บอยเกียร์มาถูมันต่ำมันต่ำมองกับเกียร์ยกทีก็ไปก็มาโอ้มึงดำไปกูทีว่ะทีนี้แต่งได้ใช่ว่ะ
เนี่ยอยากให้เห็นตอนที่ว่าหมอเมาเหล้าหมอเมาเหล้าหมอ
โอ้โหก้อนใหญ่ละ
คนแบบ ยังไงรู้ เบอร์แบบยังไงรู้
อีกคุยไงไปงานเมื่อนั่งน่ะ
เออ
ลื่นไปตามเองเมื่อได้รู้เว้ย
เออเออเออ
เวลากินเหล้าอ่ะว่าจะ แย่นิดนึงอ่ะ
เออ
อย่า
ยาวเลยเนี่ย
อันนู้นอันนี้
แต่ลองกินอยู่แล้ววันนั้น3 คน เอ้ย2 คนเลยวัดไม่อยู่วัดไปคนที่วันเอาสังกะสีมาน่ะ
แม่ แกไม่มาที่ว่าเบียร์โบ้ให้1,000อ่ะซื้อเหล้าไอ้โอ๊ตซื้อเหล้าขาวขวดใหญ่มา2 ขวด
เออ
ไอ้ออดเปิดกินได้สองไอ้ได้ทีนึงอ่ะเมียหมอจับโยนทิ้งอ่ะ
เออ
ดูด่ะ ไม่รู้เป็นอะไร เครียดให้ผัวแล้วโยนขวดเหล้าทิ้งเลย ไอ้ออดเลยบอกว่าไม่รู้เป็นบ้าอะไรบอก <laughs> โยนขวดทิ้ง
แม่มึงคักพูดแม่สองคนขวดใหญ่กับมุดสองขวดใหญ่อ่ะ สองคนน่ะ
เอ้เราแค่เบียร์ไอ้4 ขวดเนาะ
สี่ขวด ว่าจะต่อจังหวะนิดนึงมันนั่นพูดยาวเลย จะเล่นไพ่ด่ากันอยู่เงื้อ
วันนั้นที่ร้อยไอ้ฮอตกบานก่อนนะที่วันเอาสังกะสีมาน่ะ หมอช่วยยกช่วยอะไรเมื่อเนาะ เปิดชื่อเราคนน้อยมาต้องกวดเดียวเลย ปุ๊บ มาล้างรถเดี๋ยว
ตามมาที่
เห็นหมอร้านตั้งแต่ไอ้อาทิตย์ที่แล้วดูแล้ว
ล้างแมงป่องช่างมั้ง เห็นไหมครับเขาไปล้าง เนี่ยแบบไปทำนั้น
แต่ทำซะเดี๋ยวก็ที่แม่เดี๋ยวที่ด่าในเฟซนี่ไง
ไม่มันยังแบบว่ามันก็ดีก็ลูกพี่ได้ทีนึงก็ว่าทำแล้วไปวิ่งไปเงี้ย
ก็หมอบอกให้เอาดินใส่นี่เตนาเนี่ยหมอว่าหมอจะเอารถอาหารเขาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนู่นน่ะ
แหมนี่โยกกู รถเองออกไปก็รู้ด้วยกี่
ถ้าเน็บจะหักก่อนมีอยู่ช่วงสองช่วงนั้น
สองช่วง
ก่อนถึงทางออกน่ะ
ต้องยายไปบอกถอยตัวว่าเนี่ยฮะ
มาไหม
ก็ให้ไปเอาบองถอยเดียว มันกินมันนี่เด้อ
มาไหม หวนว่าไง
คนเที่ยวแต่ก็อยู่ได้แต่ทางมันนะ
เอาไงเนี่ย
ประมาณ3 เที่ยว4 เที่ยวก็หมด ใส่ทางอ่ะแค่ประมาณ3-4 เที่ยว
เดี๋ยวกูจะการคุยกับไข่แก
เดี๋ยวก่อน เงา
บอกคุยหา
มาไหม